นี้ผมจะมาแลกของที่ระลึกกลับบ้านครับ มาดูขั้นตอนการแลกประทับใจมากเลยนะ เครื่องนี้นี่เขาจะ ทำสดๆร้อนๆนะแบบปั๊มออกมาปึ้งเลยแล้วก็นี่ครับ ปั๊มออกมาแล้วก็หลุดลงมาให้เราเขาจะไม่มีแบบ มันจะไม่มีแบบสำเร็จรูปเก็บไว้เรียบร้อย นี่เราก็ต้องมาเลือกเอาว่าจะเอารูปแบบไหนนี่ดูนะครับก็จะมี ให้เลือก 20 บาทเองครับ เดี๋ยวผมจะหยอดเหรียญนะครับหยอดเหรียญ10 บาทเข้าไป อีก10 บาท เรียบร้อยแล้ว20ผมเลือกแบบนี้ ปึ้งคุณผู้ชมดูนี่ครับก็จะทำการหมุนแกนครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีแม่พิมพ์อยู่ นะครับ เดี๋ยวนะเขากำลังจะหมุนไว้อีกรอบหนึ่ง หมุนรอบที่ต้องการแล้วได้ของที่ผมต้องการก็จะหล่นลงมา นี่หล่นมาแล้วนะครับ ไปดูซิ นี่เรียบร้อย เรียบร้อยครับได้ของที่ระลึกกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย